ครับนะ
ครับ
ระคายคอก็อมยานะไม่มีอะไรนะโอเคจ้ะเรียบร้อยนะสวัสดีครับ
ครับ ครับ ต้องทำอะไรไหมครับไม่ต้อง
ไม่ต้องทำอะไรครับ แล้วเขามีเซ็นชื่ออะไร
ใครต่อเนี่ย
อ่าเรียบร้อยไม่มีอะไรจ้ะ
ใช่ป่ะ เออใช่นี่หว่าโอ้โห แง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องคิวใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็มีเสลด กับมีน้ำมูกครับ แล้วก็ไอตอนกลางคืนเดิมมันคันคอครับ
เสมหะสีอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้นะครับ
ไม่ได้ดูเนาะ
ครับ
น้ำมูกสีอะไรครับ ใสๆเขียวๆใสๆเนาะ
มันใส
กลางวันไม่ไอเลยไอกลางคืนเดียว
ๆใช่ครับไอตอนก่อนก่อนนอนจะไอ จะคันคอตอน
มีออกร้อนตามแนวคอปะแสบร้อนคอไหม
อืมไม่นะครับ
เป็นตอนนอนเดียวเหรอแล้วค่อยไอ
ใช่ครับ
มีโรคกระเพาะอะไรไม่มีเนาะกรดไหลย้อนอะไรไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
แต่ก็ระคายคอด้วยใช่ไหม
อืม เจ็บคอไหมไม่เจ็บไม่ไม่มันมันจะเจ็บเป็นบางช่วงไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อไม่ได้ ลองดูนะว่ามีคอแดงไหม อ่าแต่เบานะครับ อืมคอไม่แดงเลยเนาะ งั้นทานยาตามอาการพอไม่ต้องไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้ออะไรเลยนะนะครับ จะเข้าออกลึกนะครับ ก็ทานยาตามอาการนะไม่ต้องไม่ต้องทานยาปฏิชีวนะอะไรเพราะว่าไม่คอไม่อักเสบนะครับนะ ก็มียาลดน้ำมูกยาขับเสมหะยาแก้ไอนะครับ เอายาอมไปเผื่อไว้นะครับ โอเคเพราะนั้นตรวจตับแล้วปกติดีเนาะ
ปกติแล้ว
อ่าปกติแล้วสบายใจได้ไม่มีอะไรนะ
แล้วพี่ภูมิ ปกติดีไหม
เรียบร้อยทั้งสองคนนะเรียบร้อยดีไม่มีอะไรนะค่าตับขึ้นนิดหน่อยนะเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรจ้ะโอเคครับสวัสดีครับ
โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เอา <laughs>
ปูน อ่า น้องปูนวันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้วันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ใช่ครับแต่ว่าเมื่อวานมันมีแบบเจ็บๆคอหน่อย
เจ็บคอเนาะ
ครับแต่ว่า
วันนี้หายแล้ว
ครับหายแล้ว แต่เหมือนจะแบบว่าเป็น เหมือนเป็นไข้ครับเมื่อคืน แต่ก็ ตอนนี้
วัดไม่ได้ ได้วัดไข้ไหม
ไม่ได้วัดครับ
ไข้สูงไหม
มันเหมือนแบบมันเหมือนตัวร้อนแบบตัวแดงทั้งตัวเลยครับ
เอ้าเหรอ
แต่ว่าเมื่อคืนแต่ว่าพอตื่นเช้ามัน
มีผื่นไหมอะเป็นสาไข้เป็นเป็นผื่นไวรัสอะไรไม่มีเนาะ
อืม ไม่ไม่มีผื่นครับ
วัดไข้นิดได้ไหม
เดี๋ยวขอวัดไข้นิดนึงเดี๋ยวหนีบไว้ที่รักแร้ข้างในเลยนะคะ
อ่า
ครับผมนี่
ค่ะสอดเข้าไปในเสื้อเลยค่ะ อย่าให้โดนเสื้อนะคะ
อ่า
ครับ
หยิบไปนะอ่านะ ปวดเมื่อยตามร่างกายไหมปวดตามข้อปวดปวดกระดูกอะไรมีไหม
ไม่มีปวดกระดูกครับ
ไม่มี
ก็จะมีแค่ปวดตัวหน่อยๆแล้วก็
มีอาการหวัดไหม
หวัดมันเหมือนมีตื่นเช้ามาจะมีเสลดครับ
อ๋อ
นิดหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก
อืมแต่แต่ก็ระคายคอก็เหมือนจะมีไข้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยววัดไข้ดูนะ ถ้าถ้าระหว่างอยู่ที่มีไข้ก็ต้องรู้สึกมีไข้ต้องลองบอกทีมงานให้เขาวัดไข้ดูเนาะ
ได้ครับ
ถ้าไข้สูงต้องระวังอ่ะช่วงนี้ก็มีโรคที่เป็นกันเยอะก็ไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกพวกนี้เนาะแต่จะไข้สูงมากนะ ไข้แบบสามเก้าเลยปวดเมื่อยตัวเยอะอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ถ้าเรามีสงสัยมีไข้ก็ลองวัดไข้ดู
ได้ครับคือถ้าถ้ามีเยอะให้บอกเขา
อ่าถ้ารู้สึกว่าไข้ปวดหัวรุนแรงอะไรเงี้ยมีไข้สูงตัวร้อนจัดก็วัดไข้ดูนะ นะ
ได้ครับ
ก็ได้ตามหมอมาดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะจ้ะ แล้วตอนที่มีไข้นั้นปวดศีรษะร่วมด้วยไหมครับเหมือนแบบปวดตัวปวดเหมือนจะมีไข้จริงๆ
ครับ ปวด มีปวดปวดหัวหน้ามันแดงเหมือนแบบเวลาหน้าแดงเลือดมันสูบฉีดแบบเราจะรู้ว่าหน้าเราจะแดงๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็หายแล้วเหรอวันนี้ยังไม่มีน่าสนใจนะ
ครับ
ตอนนี้ไม่มีตัวผื่นเลยเนาะ
ไม่มีครับมีแค่วันนั้นโดนยุงกัดเยอะมากแล้วก็
สามหกจุดหกค่ะ
<laughs> ก็เป็นรอยยุง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไข้เลือดออกนะมี
ไม่ไม่น่าจะนะครับ
มีผื่นเลย มีจุดมีจุดเหมือนแดงๆอะไรไม่มีเนาะอย่างนี้ไม่มีฮะตามตัวไม่มีเนาะ
อืมไม่มีครับ อืมก็มี อย่างเงี้ยครับ
ไม่เป็นไร
อืม
มีไข้แล้วค่อยว่ากันอีกทีนะ
ครับ
ไข้จะสูงเลยนะ หลังคอครับอ่า คอแดงนิดหน่อยนะ มันจะมีน้ำมูกด้วยใช่ไหม
ครับ
มีนะใช่ไหมครับ หายใจเข้าออกลึกๆนะครับ โอเคอ่าก็คอยวัดคอยดูไข้นะว่ามีไข้หรือเปล่าแล้วดูว่ามีผื่นขึ้นอะไรไหมนะ อ่าอย่าให้ยา แก้เจ็บคอไปทานนะครับแล้วก็ยา ลดน้ำมูกคัดจมูกนะ
ได้ครับ
เผื่อไว้นะครับ
เผื่อไว้คือถ้าถ้าไม่เป็นก็ยังไม่ต้องกิน
คัดจมูก ไม่ต้องทานอ่าเผื่อไว้เฉยๆนะครับ เสมหะก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มีครับมีแค่ตอนเช้านิดหน่อย
โอเคจ้ะเรียบร้อยครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้ะ เป็น เป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีขึ้นค่ะไม่รู้กินกินอาทิตย์ที่ผ่านมากินน้ำอุ่นกินน้ำผึ้งมะนาวตลอด
ยังระคายคออยู่ไหม
นิดหน่อยค่ะเหมือนจะมีเป็นหวัดนิดหน่อย
มีน้ำมูกชัดเจนใช่ไหมน้ำมูก
ไม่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 ค่ะ
ไม่มีแต่คัดจมูกไหม
มันจะมีอย่างเมื่อคืนมันจะแบบตึงๆรู้แล้วว่ามันจะเป็นนะคะ
เหมือนคัดจมูกเหมือนแน่นจมูกใช่ไหม
ค่ะแล้วก็กินยาไปมันก็หายแล้วเมื่อเช้าก็มีนิดนิดหน่อยหน่อยคันๆแล้วก็ตอนนี้ก็หายละ
เสมหะมีไหมจ๊ะ เสมหะมีไหม
มีค่ะ ยาแก้อักเสบที่คุณหมอให้ครั้งที่แล้วมันแบบมันแห้งไปหมดเลยอะค่ะ แล้วทีนี้มันก็อากาศมันก็เย็นแล้วคุณครูแดนก็ไม่ให้หนูทานน้ำแล้วหนูเจ็บมากเลยหนูก็เลยกินแค่ครั้งเดียวไม่กินอีกเลย
เม็ดสองเม็ดเสร็จเลย
ไม่เออไม่มีใครกินอีกเลยเหมือนกันเพราะทุกคนรู้สึกว่ามันเจ็บแล้วครูแดน
กินแล้วระคายคอเหรอกินแล้วแห้งเหรอ
ใช่กินแล้วแห้งมากๆแล้วนี่มันก็เย็นมากมันก็แบบยิ่งแบบหนักมากแล้วเราหายใจแรงเวลาเราเรียนเต้นเนี่ยค่ะ
จ้ะ อ๋อ
โอ้โหเจ็บไปหมดเลยค่ะ
แล้วครูไม่ให้ทานน้ำด้วย
ใช่ค่ะเพราะหนูแอบกลับไปกินน้ำครูบอกแอบกินน้ำไปวิ่งห้ารอบหนักกว่าเดิมค่ะ
<laughs> จ้ะ
หนูก็ไม่อยากอธิบายเดี๋ยวครูหาว่าเราหามีข้ออ้าง
อ่าทาน ทานได้นะ อ้าวทานแล้วมันเป็นไงนะมันคอแห้งเฉยๆใช่ป่ะ
มันเจ็บมากแล้วมันก็
คอแห้ง
ใช่ค่ะแห้งจนแห้งจนเจ็บอะ
ไม่น่าน่าจะเป็นยาไอ้พวกลดน้ำมูกมากกว่านะครับ เป็นยาฆ่าเชื้อเหรอ
มันเขียนว่าแก้อักเสบอะไรสักอย่างของ
อ๋อ อ่ะงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะ
แล้วก็ไอ้ไอ้ตรงนี้หนู ที่หนูเคยบอกว่ามันชามันก็ยังชาเลยเนี่ย
ชา
หนูให้พี่ทีมงานเขาจิกหนูข้างนี้หนู
ไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไม่เจ็บอะค่ะไม่ใช่ไม่รู้สึกรู้สึกว่าจับอยู่ รู้ว่าคุณหมอจับอยู่แต่มันไม่ไม่เท่าข้างนี้
แต่มันไม่เท่าข้าง ไม่เท่าข้างนู้นโอเค
ใช่
เป็นแค่แค่แค่
เนี่ย
ถึงถึงนิ้วนี้ไหม
ไม่ถึงค่ะ
เป็นแค่สองนิ้วนี้เหรอแต่หยิบจับของไม่หลุดมือเลยเนาะ
ได้ไม่หลุดค่ะไม่มีปัญหา
อ่าแต่ชาท่านนิ้วโป้งชาไหม